สิบ่ได้แม่
นะอาหาร อันนี้ปลาน่าจะเป็นปลาธรรมชาตินะเนี่ย อันนี้ปิ้งกบ เช้านี้ Pailinsai จะพามาย่างชมตลาดขัวดิน ซึ่งว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดตั้งอยู่จุดใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ เนาะช่วงระยะล่างนี้เพิ่นมีการ จัดเนาะสถานที่แล้วอาจจะมีการย้าย ตลาดออกไปบางส่วนเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้มาโดดแล้วเดี๋ยวจะพา ย่างเข้าไปชมเนาะเพื่อ เพิ่นยังมีการขายอาหารการกินอยู่ ที่ตลาดนี้หรือจังได้เนาะ ก็รู้สึกว่าเพิ่นย้ายมาย่าน จุดนี้เนาะ คือว่าในเมื่อก่อนนะจะอยู่ย่านลุ่มพุ่นเนาะ ก็ยังเห็นผู้คนมาอยู่เนาะตลาดเนี่ย ถึงว่าตลาดนี่ก็จะเป็นตลาดสดตอนเช้า โอ้ยังมีอยู่เนาะเนี่ยเพิ่นย้าย มาอยู่จุดนี้เนาะ อ๋อ จะอยู่ใกล้ๆกับ จุดบอนเก่าเนาะแต่ว่าเพิ่นจะยับมา อยู่จุดนี้เนาะ
รถเมียวก็ได้มันนี่นะมันบ่หมดรถ
โอ้อันนี้มันป่า
เอาโลครึ่ง บ่เอาเด้อปลาค่ะ
ฮู้แล้วฮู้แล้วสิเฮ็ดให้ดอก
ป่าธรรมชาติ ว่า
ปลามงอันนี้น่ะ
แต่แซ่บเลยเนาะ
แซ่บทอดแซ่บจั่วจ้าดโลด ทอดกรอบๆมันปลาสด
ทอดนี่แซ่บเลยเนาะ <laughs> ไปดีอันนี้หางเพิงบ่
หางเพิง
อ๋อปิ้งหางเพิง
อันนี้น้ำเพิง
อันนี้เป็นน้ำเพิง
อืม
โอ้ ให้เราได้เป็นโลวะ
เป็นโลลูก
โลเท่าไหร่เนี่ย
โลแสนสาว
โลแสนสาว
เจ้า
เออ
แสนสาว
<laughs> ใจครับใจเลย มีน้ำเพิง นะก็จะมีผู้คนเนาะมาตลาดไล่อยู่ อันนี้เป็นดอกผักนะนี่ ดอกผักใหม่ๆนะมีผักกาดแดง มีหมากไม้นะนี่ หมากไม้ก็มีไล่เนาะ ช่วงนี้ก็มีหมากไม้หมากเกียงเนาะหมากเกียงวังเวียง
3 3
นี่นะซื้อผัก สดๆใหม่ๆเนาะ ตอนเช้าเนี่ยซื้อเป็นจำนวนหลายเลยนะ แล้วก็จะมีผู้บริการเนาะ หิ้วล้อให้เนาะหลังจากที่ว่าซื้อ เป็นพืชผักอาหารเนาะ นี่นะ ก็ยังมีอยู่เนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็จะย้ายออกไป ที่ตลาดบึงธาตุหลวงเนาะ นี่นะ อันนี้ห้อย ห้อย ในเมื่อก่อนเนาะตลาดนี้จะเป็นตลาดสดใหญ่ที่สุดเนาะอยู่ใจกลาง นครหลวงเวียงจันทน์นะ ส่วนเนื่องจากเพิ่นมีการปรับปรุงเนาะสถานที่ จุดบ่อนเก่าหั่นเนาะเพิ่นก็ มีการยกย้าย พ่อค้าสาวขายเนาะออกไปส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็ยังมีส่วนหนึ่งเพิ่นก็ยังมาขายอยู่ที่ตลาดนี้คือเก่าเนาะ ก็ยังมีพืชผัก หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ แต่นี่ก็ขายปลาเนาะนี่นะ
นี่บ่ได้แม่
นี่นะ
ว่าตอนนั้นแหละ
มีปลาเนาะน่าจะเป็นปลานอกแล้วเลยนะ
กินแล้ว
คนกับซื้อล่าเลยเนาะ สดๆเลยเนาะปลาสด นี่นะ ฮะ ว้าว ทีนี้ยังมีมากกระทันนะนี่นะ ยังมีมากกระทัน มากเผ็ดเนาะกิโลหนึ่ง50,000กีบเนาะมากเผ็ดนะ พืชผัก กะหล่ำปีนะกิโลหนึ่ง8,000กีบนะ มีผักสลัดเนาะผักสลัดกิโล 15,000
เอาซื้อได้ครึ่งหนึ่ง
นี่หัวบัวนะกิโลหนึ่ง15,000 อืม
บัวถามมาใส่แม่
อันนี้หอมลาบเนาะ ใหม่ๆเนี่ยไปเฮ็ดลาบนะ อืม <laughs> โอเคนะ มันมักเล่นนะมักเล่นน้อยนะกิโล12,000กีบเนาะ อ่า อันนี้ มักแต่ <laughs> นี่หัวยังหัวผักวะเนี่ย หัวผักเนาะ
ยัง
หัวผักกิโล10,000ผักเนาะ อันนี้หน่อไม้นะ หน่อไม้นี่ก็จะมีทุกฤดูเลยนะ แต่ว่า บางช่วงนี้ก็จะมีเป็นพวกตะละเป็นหน่อไม้สดเนาะหลายเนาะ ถ้าบ่สดนี่มันก็จะดองไว้เนาะสามารถ เอาไว้กินโดนได้เนาะเป็นปี2 ปีนะ นี่นะ ก็ถือว่าคนก็ มาไล่สมควรเนาะ มาเลาะตลาดนี้ ก็ยังมีอาหารการกินหลากหลายอยู่
เรื่อง
มีไข่ไก่นะเนี่ย แต่แซ่บเลยนะไก่นะ เอานะอาหาร นะ อันนี้ออกปลาแห้งเนาะแซ่บเลย
ตัวไหนที่ไหน
ปลาแห้งแกงหน่อ หน่อไม้สดๆเลยแกงหน่อ
ไม้เจียวไม่ส้มเจียวพริกไง
แจ่วพร้อม แจ่วหน่อไม้ส้มแจ่วมะเขือใหญ่เนาะ
พริกไงใส่ปลา
อ้าว
พริกปลาสุดๆข้าวเหนียวร้อนๆสวยงามมาก
นี่นะผักเลยเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ ตลาดเช้านี่เนาะ
เรา
นี่เลย ปิ้งปลาเนาะ แต่แซ่บเลยเนาะ ปลายังปลาดุกปลานิล
มดปลา
มีข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ยอดเลย
ข้าวเหนียว
มีปลายังปลาเค็ง
ปลาเค็งปลาหมอปลาดุก
ปลาเค็ง ปลาดุก
ปลาอ้อ ปลานิลขาว ครบหมดร้านเนี่ย
ครบหมด <laughs> แต่แซ่บเลยนะนี่เนาะมีหลายอย่างเนาะอาหารกินอยู่ที่ร้านนี้เนาะ
อาหารก็มี
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกห้านหนึ่งเนาะ อันนี้ปลาดุก อันนี้ปลาน่าจะเป็นปลาธรรมชาตินะเนี่ย แซ่บเลยเนาะ
ปลาดินไฟ
เดี๋ยวนะปิ้งซินโม่ สด จะมีต้มไก่แดงนะนี่ ต้มไก่มีแจ่ว ก็จะมีหมกแดงเนาะนี่ อันนี้หมก เดี๋ยว แล้วจะมีปิ้งกบแดงเนาะ
มีคนเอาเหรออันนี้
อันนี้ปิ้งกบ ปิ้งกบปิ้งปลา ปลาธรรมชาติ แซ่บเลยนะ ยอดเลย นี่นะ แจ่วนะ แจ่วมะเขือแจ่วโอแจ่วหน่อไม้ส้ม
10,000เจ้า
มีซีนแดง
กลั วส้มกับมี
ซีนแดดเดียวซีนหมู
กลัวส้มกับตัวใสๆนี่
เดี๋ยวนะ แซ่บเลยเนาะมีอยู่นี่ไล่ห้านเลยเนาะ สุดยอดเลยเนาะ
พูดอันนั้นน่ะ
อาหารการกินตอนเช้าๆนี่นะก็จะมีปิ้ง สดๆเลยนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี